บนทุกกำแพงในถ้ำของนักล่าของสะสมที่มีชื่อว่า Rengar เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บเขาสัตว์และหัวกะโหลก เขาได้มาจากการล่าสัตว์ร้ายต่างๆในเวโรแลนด์แม้ว่าเขาจะสะสมจำนวนมากมายเหลือล้นแต่สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เขารู้สึกยังไม่พอใจเลยแม้แต่นิดเดียวเขายังคงตามหาความท้าทายมากยิ่งขึ้นเขาทุ่มเทเวลาไปกับการล่าศึกษาเกี่ยวกับเหยื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆและเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอเพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เขายังไม่เคยปราบได้ Rengar เติบโตมาโดยที่ไม่เคยรู้จักพ่อแม่ที่แท้จริงของตนเองเลยแต่ทว่าเขาถูกเลี้ยงมาด้วยผู้ที่ถูกขนานนามว่านักล่าในตำนานเขาเป็นลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมมากเขาตั้งใจในการเรียนรู้บทเรียนต่างๆจากพ่อของเขาเสมอและปรับปรุงให้มันเข้ากับลักษณะดุร้ายของเขาในช่วงก่อนที่แผนคอของเขาจะเติบโตอย่างเต็มที่นั้น Rengar เริ่มต้นประกาศอาณาเขตของตนเองโดยที่เขาจะทำการวางกะโหลกของเหยื่อที่เขาล่าไว้ในพื้นที่รอบๆอาณาเขตของเขาเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนให้แก่ผู้ที่จะมารุกรานอาณาเขตของเขาจะทำให้เขาปกครองอาณาเขตได้อย่างไม่มีปัญหาและมันน่าจะเป็นไปตามความตั้งใจของเขาแต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้เขารู้สึกกระสับกระส่ายแทนไม่มีสัตว์ใดที่จะกล้าเข้ามาท้าทายเขาเขาไม่มีศัตรูที่แข็งแกร่งพอที่จะช่วยผลักดันขีดจำกัดของตนเองมันทำให้สัญชาตญาณของเขาจางหายไป เขากลัวว่าจะไม่เหลือความท้าทายใดๆให้เขาได้สัมผัสอีกกลัวว่าจะไม่ได้สัมผัสความตื่นเต้นของการล่าอีก ในช่วงที่เขากำลังสิ้นหวังนั้นเขาก็ได้พบกับสัตว์ประหลาดที่เขาไม่รู้จักมาก่อนมันดูแปลกประหลาดมากดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวมันไม่น่าอยู่บนโลกใบนี้ประกอบกับการที่เขากำลังเบื่อกับการจับกินสัตว์ต่างๆที่หลงทางเข้ามาในอาณาเขตของเขาเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้เริ่มต้นการล่าเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่จะเริ่มต้นการล่าอีกครั้ง Rengar เข้าซุ่มเพื่อดักโจมตีสัตว์ประหลาดตัวนั้นอย่างรวดเร็วมันร้ายกาจ กว่าทุกสิ่งที่เขาเคยเจอมาการต่อสู้นั้นดำเนินไปอย่างดุเดือดต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บ Rengar ถอยออกมาในช่วงวันต่อมาอาการของเขาอยู่ในระหว่างความเป็นความตายบาดแผลของเขาย่ำแย่มากในใจลึกๆเขากลับรู้สึกมีความสุขเขาจะได้เริ่มต้นการล่าอีกครั้งถ้าหากยังมีสัตว์ที่แข็งแกร่งดำรงอยู่บนโลกและเขาจะได้ตามล่ามันเพื่อจะได้สะสมกะโหลกมากยิ่งขึ้นไม่ว่าสัตว์ประหลาดหรืออะไรก็ตามเขาต้องตามล่ามันให้สำเร็จให้ได้เขาได้ทำการจัดเตรียมพื้นที่บนกำแพงด้านใหญ่ที่สุดของถ้ำเอาไว้เพื่อที่จะเป็นพื้นที่สำหรับวางกะโหลกของเจ้าสัตว์ประหลาดตนนั้น